นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะจิรัง วัตยัง กาโย ปะฐวิง อธิเสสติ สุทโธ อเปตาภิญญาโณ อันนี้แม่นธาตุแท้ ธรรมชาติของสังขารโยมเอ๋ย ไผวิจารณ์เนืองเนือง ทุกข์สิคลายหายเว้น บ่คิดเห็นสิหมองเศร้า บ่บรรเทาทุกขเวท ฟังฉันเทศน์มื้อนี้ สติตั้งนั้นต่อตาม โปรดอย่าได้อ้ามข้ามในเกิดแก่เจ็บตาย สัตว์ทั้งหลายในโลกา ต่างก็มาผ่านพร้อม บ่มีไผหนีพ้นกฎเกณฑ์ธรรมชาติ โง่ฉลาดจะต้องพ้อนั้นพ้อดามดังกัน ชราธิธัมโมหิ ชราธิอนัตติโต เฮามีความแก่เฒ่าชราการธรรมชาติ บ่อาจรู้ล่วงพ้นความเฒ่าแก่ชรา นับแต่มื้อสิได้ลาหน้าสิลาเสียสี ผมเคยดีดำดกสิหงอกแก้มแซมซ้อน ขาวพรพรหมดเกลี้ยง หูตาก็มัวมืด หนังกะยืดย่อนห้อย ยานย่อยเหี่ยวเฉา แข้วกะหักแก้มกะเว้า ขาและเข่าเอ็นกะหด หลังกะงอ คอกะคด บ่อาจพรรณนาเว้า ผู้ใดเป็นคนเฒ่าสิเห็นจริงแน่แน่ อันความแก่บ่อยากพ้อ คันขอไว้กะบ่ฟัง โอ้ย โอ้เดิม ดอกไม้งามยามเมื่อบานสะคราญแท้ ครั้นเมื่อแก่ก็เหี่ยวลงคงไม่สวย เสมือนดั่งหนุ่มสาวพราวและรวย แต่ไม่สวยคงที่มีโรยลา แต่สิ่งหนึ่งพึงให้เห็นเป็นสัจจะ นั้นคือหลักธรรมะแห่งองค์พระสัมมา สวยล้ำค่าสวยยิ่งกว่าสิ่งใด ขอเชิญชวนมวลมนุษย์หยุดเย่อหยิ่ง หยุดในสิ่งที่พะวงชวนหลงใหล ลาภและยศสรรเสริญเพลิดเพลินไป เวลาตายไม่ตามติดสักนิดเดียว อันพยาธิกะบ่ยั้ง แนวไข้ป่วยเจ็บเป็น ไผกะเห็นคือกัน คู่ทุกวันบ่มีเว้น โรคเจ็บเอ็นเจ็บท้อง เจ็บขาและปวดเข่า โรคเบาหวานและโรคเกาต์ เจ็บปางปวดฟัน โรคนี่นี่นั่นนั่นมันหากเล่ามีมา บ่อยากพรรณนา บ่แม่นไผสิหนีพ้น รวยหรือจนสวยหรือเก๊ ไผเด้น้อโลกสิจง ตั้งแต่พระภิกษุสงฆ์สามเณรกะบ่พ้น สิเห็นพ้อนั้นพบผ่าน ฮู้จังซี่แล้วอย่าย้านยามพบผ่านบักโรคา มามึงมาพยาธิต่อสติเตรียมตั้ง หวังเอาใจมาสู่ มโนใสสู่ต่อไปหาหมอให้เพิ่นช่วย บ่ถึงคราวมอดม้วยก็คงยังนั้นอยู่ยัง ในที่สุดก็ต้องพังพลาดท่าบักโรคา หมดเวลาหมดแฮงสิจ่อยพร้อมยอมแพ้ แต่หมอยาก็ยังแย่ คันถึงที่ฮอดที่ ยาดีๆ คือก่อร่าง เผาไฟถิ่ม จั่งค่อยหายนั่นละเด้อ ศรัทธาโย เด้อ เอาละ บัดนี้เข้าเขตค่าย เข้าค่ายมรณัง อนิจจัง พยาธิได้กล่าวจาไปแล้ว ยังแต่ตายนี่แล้ว บ่ทันแจ้ง แจ้งที่ศัพท์บาลีเพิ่นอ่านไว้ พอได้ให้ใคร่ควร ว่ามรณะธัมโมหิ มรณะอนัตติโต ขันธ์โลกทั้งหลายต้องแตกทลายดับ สัตว์ทั้งหลายต้องตายมับหมดมรณาสิ้น ทับถมดินจนเกลี้ยงเพียงกันมรณาตบ่อาจอยู่ค้ำฟ้า สิแปรปีนเปลี่ยนขัน เพราะความตายว่านั้นมันมั่นเที่ยงคงทน คนบ่ตายบ่มีเลยแทบละเหยควันฟุ้ง สิยศสูงเพียงฟ้าอนาถาก็แล้วแต่ สาวแก่เด็กหนุ่มน้อย สาวจ้อยผู้บ่าวจี นอกจากนี้มัจจุราชถามหา ถึงเวลาบ่มีฝืน ค่ำคืนเวียนมือ ถือเป็นธรรมดาแท้ บ่มีแปรเปลี่ยนไป ดิ้นกะดิ้นบ่หลุด สุดกะสุดบ่ได้ สิพลอยให้นั้นพบเห็น ผัวสิได้ห่างเว้น พลัดพรากเมียแพง แกงสิไลลาซ้ำ ป่นปลาสิลาถ้วย รวยสิลาจนไห้ หนีไปคนละโลก โบกสิไกลจากเบี้ย เมียสิเอิ้นนั้นสั่งผัว บัวสิไกลจากน้ำ วังสิห่างเหินป่า สิ่งนานาสารพัด สิพรากพลอยคนเบื้อง นักเทศน์เสียงกะสิลาไม้ห้อย ถอยตนพ้นหน้าที่ นักเกาอีนักแหล่หลายล้นกะบ่ยัง เก่งปานใดกะบ่ยัง หยังกะล่วงลาหนีโยมเอ้ย หลวงปู่ศรีได้ลาภูระวังดงผาย้อย หลวงปู่ชาก็ไปจอย กะลืมดงพงป่า หลวงพ่อคูณผู้เก่งกล้า กอกยานั้นกะบ่หัน หลวงปู่ฝั้น หลวงปู่มั่น สละล่วงสังขาร หลวงปู่ปานอยู่หน้าดง ละป่าพงดงดาว หลวงปู่ขาวก็ไร้เวร ทำกองเพลคงเขต หลวงปู่เทศวัดหมากเป่ง กะลาจ้อยนั่นปล่อยขัน หลวงปู่แหวนว่านั้นก็ลือซาว่าบุญคุณ เพิ่นกะสูญชีวีจงแต่คำย่อยอง องค์ใดๆ ก็ตายต้อง คันถึงที่ฮอดที่ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์เดชกล้าหลายล้นกะสร้างตาม หลวงปู่ทวดผู้เหยียบน้ำทะเลจืดจางหาย เพิ่นก็วายชีวาตั้งแต่ดนนานล้ำ หลวงปู่โตผู้ใจปั๊ม ทำนองธรรมอันสูงส่ง เพิ่นกะปงชีไป เหลือได้ตั้งแต่น้ำ หลวงพ่อสดอยู่ปากน้ำ ผู้ตั้งก่อธรรมกาย เพิ่นก็วายชีวี จงแต่ธรรมอันคุณค่า หลวงปู่มาเทพเจ้า ลุ่มน้ำมูลก็จากที่ อาตมาผู้นั่งเทศน์อยู่นี่ มีตี้สิบ่ไป โยมผู้อยู่ทางไกลหรือว่าอยู่ทางไกล กะสิไปคือกัน ได้ต่อคิวเอาไว้ องค์ใดๆ ก็ตายต้อง คันถึงที่ฮอดที่ หาผู้อยู่ค้ำฟ้าบ่มีแล้ว คันท้อใหญ่ จะซ่อนตัวในกลีบเมฆกลางเวหา ซ่อนกายาในสมุทรสุดวิสัย จะซ่อนตัวอยู่ในป่าเขาลำเนาไพร ณ ที่ใดหารอดตายนั้นไม่มี จะมีเดชศักดาที่สามารถ ยกปราสาทราชยันต์ให้หวั่นไหว จะดำดินหรือบนฟ้านภาลัย เก่งเท่าไหร่ก็ไม่รอดต้องวอดวาย ถึงคราวตายก็ต้องวายชีวาวาส ไม่ถึงฆาตจะเข่นฆ่าไม่อาสัญ ถึงคราวตายก็ต้องวายชีวาวัน ไม่ต้องฆ่าต้องฟันก็ตายเอง โยมเอ้ย แต่ว่าไวหรือช้า ถึงเวลาก็ต้องจาก ฝากให้ทุกๆ ท่านวิจารณ์ไว้ ให้ใคร่ครวญ ฮู้แล้วละว่าล้วนๆ มีตั้งแต่สิตายตก อย่าเฮ็ดใจให้มันหกก่อกรรมทำมัว อย่าได้มัวเลินเล่อเผลอตนประมาทอยู่ ดีหรือชั่วไผกะฮู้ คันกรรมนั้นยังต่างกัน เพราะเหตุนั้นให้เจ้าหมั่นกระทำดี บารมีทั้งหลายอยู่ในกะใจลำ กุศลกรรมที่ทำสร้างให้เป็นทางก้าวไต่ ทำความดีก่อไว้ สิเห็นหม่องปองสวรรค์นั่นละเด้อศรัทธาโยมเด้อ ชีวิตคนว่านั้นบ่มั่นเที่ยงเทียราคา อนิจจาสังขารบ่อยู่ยืนยาวยัง ดังที่ภาษิตตนอาตมาได้เอื้อมโอ ว่าอจิรังวัตยังกายโย อันว่ากายฮ่างนี้บ่คงยังอยู่ยืน ปัทวิงอธิเสสติ ล้วนแล้วแต่สิได้นอนทับพื้น จมแจบไปตามกาล สุทโธ อเปตาภิญญาโน วิญญาณพินผายผัน สิเลิกไล่ลาลาง นิรัตถังวะกะลิงกะลัง คือดังกับขอนไม้ที่ผุพังไร้ประโยชน์ เพิ่นเทศน์โผดจังซี่ ขอท่านให้ใคร่ครวญ มื้อนี้ทุกสิ่งล้วนได้มาซอยกระทำบุญ สิเกิดคุณมหาศาลเนื่องทานธรรมตามนี้ โปรดทำดีเอาไว้เป็นกุศลหนุนส่ง อานิสงส์ส่วนนี้บ่มีเศร้านั้นเป่าสูญ ท่านสิหายจากบุญบ่ลำบากกายใจจิต อานิสงส์บุญญาฤทธิ์สิพอกพูนหนุนค้ำ โปรดจงทำตามข้าอาตมาได้ซี้กล่าว ว่าอจิรังวัตยังกายโย คือดังฉันว่าไว้ ให้ตองถ้วนสู่ประการนั่นละเด้อ ศรัทธาโย มเด้อ